เฮ้ยหยอดเหรียญไปแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มือจะลงมาคีบตุ๊กตาแล้วค่ะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เพื่อนๆ ตอนนี้พี่ไบเบิ้ลกับน้องเบลล่าอยู่ที่ไหนคะ
สนุก
อยู่ที่ลานของเล่นที่บิ๊กซีนั่นเองค่ะ ทำไมเราใส่ชุดนักเรียนมาคะเนี่ย โอ้ น้องไปรับปริญญาอนุบาลมานั่นเองก็เลย มาเล่นของเล่นต่อเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น้องจะเล่นอะไรอีก น้องจะเล่นอะไรคะ มีตังค์เปล่า มีตังค์หยอดหรือเปล่า โอ้โห น้องเบลล่าอยากเล่นอันนี้เหรอคะ เบลล่าเพื่อนเบลล่าหรือเปล่า เพื่อนห้องเบลล่าหรือเปล่าคะ เสียหายยัง เกมยิงซอมบี้หรือเปล่าวะ โอ้ยพี่เบิ้ล อย่ายิงพวกเดียวกันสิลูก โอ้โห ยิงรัวเลยอ่ะ ดูจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่าไบเบิ้ลครับ โอ้ย มีสัตว์ประหลาดด้วยอ่ะ ยิงให้โดนสัตว์ประหลาดเลยพี่เบิ้ล โอ้ย เอเลี่ยนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เป็นยังไงชนะหรือเปล่า
พี่เบิ้ลยิงต่อไปสิพี่เบิ้ลยังยิงได้อยู่
ไบเบิ้ลยังไม่ตาย
เมื่อกี้มันยังไม่ตายตอน
ตายแล้ว โอเค ต่อไปเป็นน้องเลือกได้แล้วจะเล่นเครื่องเล่นอันไหนตามน้องไปเลย อันนี้คือเกมอะไรคะ เหมือนยิงตัวอะไรอะลูก เอ้ย ไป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 
น้องเลือกยิงที่มันเป็นเป้าๆนั่นหรือเปล่าที่ไฟติดอ่ะ
ใช่ ยิงตรง
เขียว
ไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่า เราต้องใช้สมาธิก่อนพี่ไบเบิ้ล โอ้ต้องยิงที่ไฟติดนะคะ เฉพาะไฟสีเขียวด้วยหรือเปล่า หมดเวลาแล้วนะคะ อุ้ยลองไปดูข้างในไหมมันมีเหมือนบ้านบอลด้วยล่ะ
Okay.
โอ้ข้างในน่าเล่นมากเลยอ่ะเด็กๆมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้ข้างในกว้างมากเลยอ่ะ ใช่ไหมมีที่ตกปลาด้วยอะค่ะ
ดูตรงนั้นดูตรงนั้น
ตรงไหน
โอ้น่ะตรง้
โอ มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นเยอะเลย
มีตัวต่อด้วยครับ
มีตัวต่อแต่ว่าเรายังไม่เล่นเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นก่อนนะคะ ไปค่ะ อยากเล่นอะไรอีก โอ้อันนี้เขาเรียกว่าเกมอะไรอะคะ เหมือนตีปิงปองเลยอะ ดูสิพี่ไบเบิ้ลกับน้องเบลล่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ อุ้ยน้องชนะไปแล้วหนึ่งตาค่ะ โอ้ยหนึ่งเท่าแล้วเหรอ อุ้ย น้องชนะน้อง2-1แล้ว พี่เบิ้ลสู้สู้ พี่เบิ้ลสู้สู้ อุ้ยยังไม่เข้าใช่ไหม ดูเป็นตาตัดสินหรือเปล่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะ น้องโอ้ยยังไม่เข้า โอ้เข้าไปแล้วเป็น2 เท่าค่ะตาตัดสินหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยมีเป็ดสีน้ำเงินมาให้กำลังใจ เป็นกรรมการอยู่ตรงกลางเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะนะคะ
มาเร็วน้องเราจะหมดเวลาแล้ว
เร็วจะหมดเวลาแล้ว โอ้พี่ไบเบิ้ลชนะค่ะไปด้วยคะแนน4-2นั่นเองเย้ โอ้แต่ละตู้นะคะเพื่อนๆมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยตู้นี้เป็นหมีภูและแก๊งของเพื่อนของหมีภูนั่นเองค่ะ โอ้โหตู้นี้เป็น ตู้อะไรคะมีเต่าโอ้ตู้นี้ก็น่ารักค่ะ น้องตู้นี้มีอะไรคะ เป็นมิกกี้เมาส์นะคะโอ้โห มิกกี้เมาส์เยอะเลย ไบเบิลครับตู้สุดท้ายเป็นอเวนเจอร์เห็นหรือยังอเวนเจอร์นะ โอ้มีทั้งกัปตันอเมริกาไอรอนแมนตัวที่3ตัวอะไรลูก
โอ้
โอ้ทอใส่หมวกด้วยอ่ะ
ตรงข้างบน
ตัวฮักก็น่ารักเอาไหมเอาไหมเอาตู้นี้ไหม เออเราหนีบอเวนเจอร์ไบเบิลจะหนีบเองหรือให้ป๊าปีหนีบ
น้องจะมีเองค่ะ
มีว่าต้องให้ป๊าปีหนีบไม่งั้นน่ะเราจะเสียตังค์ฟรีหนูต้องดูป๊าปีหนีบก่อน เออขนาดป๊าปีหนีบอะยังยากเลยโอเคเรามาลุ้นกันแล้ว
อ่านตรงนี้สิครับพี่
เดี๋ยวต้องศึกษาวิธีการหนีบดีๆนะคะดูป๊าปีจะคีบตุ๊กตามาให้เด็กๆได้หรือเปล่า เฮ้ยหยอดเหรียญไปแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ได้ไหมได้ไหม มือมาแล้ว มือจะลงมาคีบตุ๊กตาแล้วค่ะ อีกนิดเดียวพลาดตุ๊กตาอเวนเจอร์ไปค่ะพี่ไบเบิ้ล โอ้ปะปีขอลองอีกรอบหนึ่งนะคะดูสิ รอบที่สองจะได้ไหมคะเพื่อนๆ ปีกะดีๆ ปีแรงดีๆปี เกี่ยวแต่ตรงขาได้แต่มันไม่ขึ้นมานะคะ โอ้ตานี้เดี๋ยวพี่เบิ้ลจะเป็นคนเล่นเองนะคะเพื่อนๆมาดูซิว่าพี่เบิ้ลเนี่ยจะคีบตุ๊กตาสำเร็จไหม
เพิ่งกดอันนี้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือกไปให้ตรงกับจุดที่เลือกที่ตรงต้องการเลือกไป
จะเอาตัวไหนเลงเลยค่ะพี่เบิ้ล โอ้โห
เดี๋ยวมันมีเวลาด้วยนะ
ได้ฮักแน่นอนเลยโอ้ยน่าเสียดายไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคะเด็กๆ โอ้เดี๋ยวน้องเบลล่าจะคีบตุ๊กตาบ้างนะคะ
ปีหยอด
โอ้ น้องชอบมิกกี้เมาส์เหรอคะ ก็เลยหยอดตู้มินนี่เมาส์นะคะ
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดรอก่อน
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องจะเอาตัวไหนเลือกไปเลย เลือกไปข้างหน้าเฮ้ย
โอ
น้อง้
ยรีบกดนะคะน้องค่ะ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งกดไงน้องรีบกด
ไม่ได้เล ย อยู่แถวนั้นอะ ทำไมเมื่อกี้น้องไม่กาดดีๆอะคะเสียดายเลยค่ะ โอ้ตอนนี้ทั้งสองคนแข่งกันเลยหรือเปล่าสองหน้าจอ
ใช่ข้างหลังนี่สิเรื่องของขึ้นกับของเรา
โอ้แข่งกันตอนนี้ใครนำคะใครนำพี่ไบเบิ้ลหรือน้องเบลล่านำเอ่ย โอ้ขับด้วยความเร็วด้วยนะ เฮ้ยเร็วๆน้องจะหมดเวลาแล้วน้องรีบขี่ค่ะ โอ้พี่เบิ้ลอย่าชนดิขับดีๆ
เลี้ยวซ้ายพี่เบิ้ลเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวดีๆครับพี่ไบเบิ้ล
ซ้ายจะง่ายขวาจะยาก หมดเวลา
โอ้ เบลล่าเกตแบบเวลาหมดแล้ว time over แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงเส้นชัยมันจะเล่นต่อได้ไง
อ๋อ เพราะว่ายังไม่ถึงเส้นชัยก็เลยเวลาหมดเลยนะคะ
นี่ไงดูเส้นทางมันอ่ะ
โอ
ไปถึงแค่นั้นเอง้
ไปถึงแค่นั้นเลยโอ้ส่วนพี่เบิ้ลยังเล่นได้อยู่นะคะ พี่เบิ้ลยังเล่นได้นานอยู่
ถ้าไม่ค่อยชนอ่ะมันจะถึง
สู้ๆพี่ไบเบิ้ลสู้ๆอีก30 วิโอ้พี่เบิ้ลเล่นได้นานมาก
ซ้ายซ้ายพี่เบิ้ลซ้ายซ้าย
ระวังชนระวังชน ไปแล้วหมดเวล นั่นเอง ไปเสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะเด็กๆ ไป เล่นของเล่นมาหลายอันแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย